ไม่
บอดเย้
หมีหมา หูบล็อกหมาบล็อก
ไอ้วะ
สี่
ฮะ
สี่ขา หู สี่ขาหู
ฮะ สีขาวหู
บ้อง
หมดเวลาหมดเวลา
การทำท่าสี่ขา เออ มันทำเหมือนเหมือนมือที่จมูก
ฮะ
ไม่รู้
เหมือนมูที่เหมือน
เฮ้ย ช้างเหรอ ไม่รู้ มันมันขึ้นไปยืนบนโต๊ะด้วยเมื่อกี้
ช้างยืนบนโต๊ะอะ
สี่ขา
หูใหญ่ๆแล้วก็มีหาง
ทุกตัวมันก็มีหูมีขา
ว่าช้างเขียนด้วยช้าง
อ่ะอ่ะคำตอบคืออะไรครับ
เอามาดู
โอ๊ยพี่มาล่ามีหูตรงไหน
อะไร
เป็นรู
ยากค่ะ
อ๋อผ้า
ผ้า
บิด
บิดหนูยังไม่ได้อะไรเลยตอนเนี้ย
อ่ามีเสียงอ่ะมีเสียง
ขโมย บิดน้
โอเคหมดเวลาหมดเวลาเร็วๆ
หมดเวลาหมดเวลาหมดเวลาเอา
บิดฝา
วาดลงมา
คือตอนนี้หนูได้อะไรนะ บิดฝา
อันนี้คือว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้ฝา
คำตอบคืออะไรพี่แอน
คอย
บิดคอย
กลมกลมๆเหรียญหยอดตู้น้ำแล้วของก็ออกมา
ำมาบิดอะไรของมา
แล้วก็มีอะไร นะกลมๆแล้วก็จ่ายเงินเนี่ยจ่ายไก่กระตักกระตักไก่ไก่กินไก่
ไก่
เกนไก่หนวดอ๋อ KFC KFC
ตี
ลุงคิดใน KFC เกนตักกี้ fried chicken เร็ว
ว่า
KFC มึงเรียกเขียน KFC ดิเร็วเร็วไก่ทอด KFC
อ้าวคำตอบสุดท้ายคือคำตอบสุดท้ายคือ
KFC
โอเค ถูกต้อง โอเค ถือว่าใบ้ดีอะ
ไก่ว่าล็อกเก็ตอยู่นะ
ไหนไหน
ล็อกเก็ตแล้วก็ก็จะเขียน ก็วาดไก่เข้าไป
นี่ KFC อ่ะอ๋อ market market.
ใช่ใช่ KFC แต่ว่า